สรุปประเด็นสำคัญของการเก็บตัว Miss Universe ในวันที่ 7 ครับทุกคนวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง แอนนาเสือถูกใจแฟนนางงามลาติน คุณแอนเข้าไปให้กำลังใจผู้เข้าประกวด Miss Universe เกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นกับ Miss ภูฏาน เปิดเผยชุดราตรีในรอบ Preliminary ของ Miss Universe เวียดนาม และสาวงามประเทศไหนที่โดดเด่นมากๆในวันที่ 7 นี้ครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ วันที่ 7 แล้วนะครับของการเก็บตัว Miss Universe 2022 นะครับผมซึ่งวันนี้สาวงามของเราอย่างแอนนานะครับผมก็ตื่นเช้ามาในชุดสีขาวเป็น all white สวยสบายตามากๆนะครับ ก็มีการถ่ายรูปประกบคู่กับสเปนนะครับผมโหน่ารักกันมากเลยดูเหมือนเขาจะสนิทกันด้วยนะ ซึ่งวันนี้สาวงามก็มีการซ้อมกันทั้งวันเลยนะครับผมแล้วก็ช่วงแบบบ่ายๆเย็นๆนะครับผมแอนนาเสือก็มีการเปลี่ยนชุดนะครับผมจากชุดสีขาวเป็นชุดสีชมพูเออสวยมากเป็นชมพูแบบกลีบบัว แล้วก็มีการออกมาไลฟ์ว่าทำไมวันนี้นะครับถึงใส่รองเท้าผ้าใบในการซ้อมแอนนาก็บอกว่าอยากจะถนอมเท้าไว้ และช่วงเย็นนะครับผมแอนนาก็มีการเปลี่ยนชุดเป็นชุดราตรีนะครับจาก Surface ที่บอกเลยว่าสวยมากนะครับผมพร้อมคลิปไวรัลนะครับผมก็คือการเดินลงมาจากรถที่มีความม่วน ลงมาจากรถแบบม่วนสุดๆ จนทำให้สื่อลาตินนี่คือแบบโอ้โห จับตามองเธอเลยว่า Miss Thailand ทำไมแบบ โอ้โห you so แบบเออม่วนเวอร์อย่างงี้ และนอกจากนี้นะครับวันนี้คุณแอนจักรพงศ์นะครับก็ได้เดินทางไปติดตามดูงานเนาะว่ามีความก้าวหน้าพัฒนาถึงไหนแล้วนะครับผมกับระบบต่างๆนะครับผมแล้วก็ได้ทำการเข้าไปให้กำลังใจสาวๆระหว่างการซ้อม และช่วงเย็นนะครับคุณแอนก็ได้รับเซอร์ไพรส์สุดพิเศษจากนายกเทศมนตรีของนิวออร์ลีนในการจัดงานดินเนอร์ปาร์ตี้นะครับให้กับคุณแอนจักรพงศ์ในการต้อนรับนะครับก็มีสาวๆ Miss Universe แต่ละประเทศเนี่ยออกมาต้อนรับแบบแน่นขนัดเลยอบอุ่นมากช็อตที่ลงจากรถนะครับก็มีการเจอแม่ปุ้ยเนาะก็มีการแบบตกใจดีอกดีใจแล้วเข้าไปกอดกันอบอุ่นมากคือเต๋ารู้สึกประทับใจมากไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้เห็นคนไทยของเราเนาะเป็นแบบเจ้าของ Miss Universe เฉิดฉายอย่างนั้นนะคือแบบประทับใจมาก และตอนเย็นในงานดินเนอร์นั้นนะครับผม Miss Universe ภูฏานเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุเมื่อชุดราตรีของเธอเนี่ยส่งมาไม่ทันนะครับแอนนาก็เลยให้ยืมชุดสีน้ำเงินจากพรีเวคูตูไปนะครับบอกเลยว่ามิตรภาพมากกับแอนนาสุดๆ วันนี้ก็มีสาวๆ หลายๆ คนโดดเด่นมากนะครับผมในงานกาล่ากับชุดราตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นโดมินิกันรีพับลิกนะครับเวียดนาม อินเดีย โปแลนด์นะครับแคนโบเดียนะครับโคลอมเบียนะครับแคเมรูนฟิลิปปินส์นะครับก็คือโดดเด่นมาก และสาวงามจากคิวราซาวนะครับก็หายจากโควิดแล้วนะครับผมเธอก็กลับมาสู้แบบเต็มที่เลย และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการเปิดตัวนะครับชุดราตรีของรอบ Preliminary ของ Miss Universe เวียดนามนะครับผมที่ปล่อยออกมาก็จะมีทั้งหมด 2 ชุดนะครับผมชุดแรกก็คือเป็นสีฟ้านะครับสวยมากได้แรงบันดาลใจมาจากสายน้ำแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับเป็นสีม่วงได้แรงบันดาลใจมาจากดอกบัว ซึ่งสวยมากทั้ง 2 ชุดนะครับผมโดย Miss Universe เวียดนามเนี่ยจะเลือก 1 ชุดในการที่จะใช้ในรอบ Preliminary นะครับแล้วก็รอบ Final จะไม่ใช่ 2 ชุดนี้ ถ้าทุกคนนะครับผมอยากรับข่าวสารของนางงามแบบ Exclusive นะครับผมทุกเวทีนะครับผมมีการ recap ให้ฟังทุกวันนะครับก็สามารถกดติดตามที่ช่อง TikTok YouTube นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ของ Looktao Sarawut ไว้เลยครับ